ดีค่ะ จะมาเล่นขวดน้ำที่ตั้งค่ะ ใครแพ้ได้ปะแป้งค่ะ
เราจะ เรามา challenge กันใครแพ้โดนแป้งนะ ครั้งเนี้ย เพื่อนๆให้กำลังใจท็อปด้วย มา
ใครกดไลค์กดแชร์ ฉันจะให้อันนี้ให้ด้วย
โอเคงั้นลองก่อนให้ท็อปก่อน
ให้ป๊าป๊าก่อน
ป๊าป๊าก่อนนะ
มาโดนแบบแป้ง
ยัง ปะแป้งอะไรอยู่ต้องทำได้ก่อนสิ
ใคร
ปะมา เอา
นี่
มา ตามป๊าป๊าทีเนี้ย
เออ ดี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 
ไม่ได้ไม่ได้ ไอ้ ยัง มาแล้ว
น่ารัก
ตาต๊อบ
ทุกคนดูนี่เถอะ
มาเร็วมา
เต็มปากเลย
เอาช่วยไม่ได้อะไม่หลบเอง เฮ้ย โอ้ย ยัง เฮ้ยได้แล้ว มา เอามาเร็วตามกติกาหันหน้าให้เพื่อนๆดูด้วย
เยอะ
นี่
เยอะ
มาตาต๊อบ <laughs> เร็ว
แป้งจริงด้วย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว มา
อร่อยอร่อย
มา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 
อย่า
นี่ ไปแล้ว
แล้ว
เอามาเดี๋ยวกันสิ
ตาป๊าป๊า ยุ แม่ป๊าป๊าอย่าปะแป้งตานะมันเข้าตาหมด
โอเคโอเค
เอา ป๊าป๊าข้างนั้นป๊าป๊าก็โดนนะ
โอเคมาเอาสิ
นี่ สุด ปากเลย นี่ นี่เลย
เอามา
เต็มตาเลย
วันทูทรีเอามา อย่าลูบออกสิ
แค่นุ่มๆเฉยๆเนี่ย ล้มเลย กระติ๊ง ได้บอก เก่งมากป๊าป๊าได้3 อันแล้ว เกือบ ป๊าป๊าเกือบจะปั้นกับอยู่ตรงนั้น
เอาไม่รู้มันร่วงอ่ะ
มันร่วงเองก็ต้องชนะ ดีนะตับจับไว้ก่อน
ยัง
แค่นั่งดูเฉยๆ
โอ้โห
เร็วจังหวะ มันไม่ได้ แต่ว่าอย่าให้มันเข้าตาอีกนะมันเจ็บ
เอาหลับตา นี่
โอ้
ให้เพื่อนดูสิเพื่อนดูสิโอเค มา
ใคร มาเลย แม่ ป๊าป๊าเหลือหนูเหลือแก้ม หนูเหลือแก้มป๊าป๊าเนี่ย
นี่จะชนะใช่ไหม
ใช่ ตับปิกิปี้
โอเค ครั้งนี้ท็อปชนะผลประกอบการเป็นไง นี่ผลงานของท็อป นี่ผลงานของ ป๊าป๊าโดน โอเคเจอกันใหม่ บ๊ายบายเจอกันใหม่
บ๊ายบาย
หลังจากเราเล่นเกม ขวดน้ำ ป๊าป๊าแพ้ สภาพ ท็อป เป็นไง โอ้ย หมดกัน <laughs> นี่ เป็นไง เกมวันหยุด โดนไปละ เอาไงทีเนี้ย
เป็นไงล่ะ ทารันผู้หญิง
เหมือนแพนด้าเลยนะ
ไหน
เหมือนแพนด้าเหมือนไซอิ๋ว
คำป๊าป๊า
ใช่เหมือนแพนด้ามากๆ
และคอนตอบล่ะ
เหมือนอะไรโตโต้หรือเปล่า โตโต้หรือบาร์บี้
บานี่
โอเค